สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ เราจะใส่เป็นหัวกระต่ายนะคะ วันนี้จะมาแบบนี้นะจะเป็นแบบ easy นะคะ แต่อีกอันหนึ่งต้องจำเป็นต้องใช้อันนี้นะคะ อีกอันหนึ่งต้องใช้อันนี้นะคะ พอเดี๋ยวตายนะคะ อีกอันหนึ่ง พอต้องใช้เวลานะคะ เดินไปเลยไม่ต้องกลัวอะไรพี่ เฮ้ย กระโดดตกไม่เป็นไรค่ะ เพราะด่านนี้ ต้องใช้อันนี้อยู่แล้วค่ะ หรือว่าอันนี้ easy อ๋อ easy แต่สิ่งที่พี่ห้ามที่สุดนั่นก็คือ อย่าไปเดินแบบพี่ นี่เหมือนเดิมเลยอ่ะมีให้โดนด้วย ทุกด่านของแมปนี้มันจะเป็นด่านแบบกระโดดไม่มีจุดเซฟ กระโดดแบบยังไงก็ได้ ให้มันผ่านเถอะ วัด มีหลายสีมาก เป็นสีอ่อน ในเรื่องของแบบนี้ครั้งแรก แบบนี้จะมีคนเล่นเยอะ เพราะมันมีอันนี้ด้วยขี้เกียจเล่น เพราะมันยาก โอเคใช้ มันจะเป็นแบบนี้ด่านแบบ เจอแสงเลเซอร์เราไม่อู้ไม่มีหัวใจเดียวนะคะ ด่านไม่มีหัวใจเดียวนะคะ แค่ล้างหัวใจแล้วค่ะ สิ่งที่ทุกคนรอคอยมานาน บักเป็นไรเนี่ย เมื่อกี้ใคร ทำอะไรหล่นไม่รู้ เป็นแมวนี่แหละ จะทำหล่น แมวบ้านขี้ดื้อ ต้องใช้อันนี้นี่ ไม่เดินนะกลัวตกแมป <laughs> นี่นั่นเลือดสีแดงเลย นั่นไงเป็นคนที่เข้ามาเล่น ก่อน เธอน่าจะรู้จักอยู่มั้ง เพราะเธอยังเป็นมนุษย์อยู่ ที่เห็นใน YouTube ด่านนี้มันดัง เลย วันนี้น้องๆน่ะ อยากเล่นด่านนี้กันใช่ไหม ด่าน easy ใช่ไหม ด่านนี้เลยแบบ easy วิ่ วิ่ แบบ easy นะคะ จริงๆด้วย จริงๆด้วยตามที่พี่บอกจริงๆด้วยตามที่บอกจริงๆด้วย คนนี้ติดนิสัยพูดครับ อุ้ย อันนี้ เอาจริงก็ ก็ต้องใช้อันนี้อยู่แล้ว กลัวอยู่เนี่ยกลัวตก มันยากตรงไหน ไม่ต้องใช้สปริงกระโดดหรอกกระโดดง่ายๆเนี่ย
เรียกคนนะมันจะเทศไอ้วัด
เห็นอยู่ไกลมากเลยสิ
มันก็คอยตั้งแต่ โดนๆแล้วมันได้อยู่ป่านนี้
อย่าไปฟังคำที่พี่พูดก็พอ พอนี่จะคุยกับแม่แล้ว แม่1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
500
500เหรอ
1 9 16 5 จันทนาจัน500
โอเค โอเค16จันทนาจันพร้าว
ไม่ใช่ไอ้บ้า อันนี้มันโอ้ย
ฉันแต่ว่า ตัวบีตัวไอตัวไอบวก ตัวไอ จากสีเหลืองยังไม่ผ่าน เมื่อไหร่จะไปถึงสีเขียวเนี่ย รอคอยมาตั้งนาน ดูแฟตของฉันรีบไปแล้วลูกรีบรีบรีบ จำเป็นต้องใช้สปริงกระโดด ชะโดด ชบาแก้ว โทษทีเมื่อกี้หลงพูดว่าชบาแก้ว
ชบาแก้วเหรอ นั่นช้างไม่ใช่เหรอ
ช้างในหนังเรื่องอะไรไม่รู้ ตรงนี้แหละเล่นผ่าน โอ้ เราไปถึงไหนแล้วเนี่ยถึงสีเขียวแล้วจ้าทุกคน ถึงสีเขียวแล้วจ้า สีเขียวซึ่งจะได้ยากเหมือนกันเหมือนสีเหลืองนี่แหละ แต่เล่นผ่านมาได้ยังไงไม่รู้ เล่นในคอมมันก็ดีเหมือนกันนะ แค่จะบอกทุกคนอะถ้าเล่นในคอม มัน เล่นในคอมต้องใช้ อันที่มากดล็อกอันนี้ด้วย ต้องใช้เหมือนกันนั่นแหละ เล่นในคอมซึ่งจะลำบากเหมือนกันนี่แหละ อุ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย จะตายอยู่แล้ว อาจจะรู้ว่าชอบสีเขียวอ่อนอยู่แล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเอง มันต้องใช้อยู่แล้ว อุ้ยผ่านมาได้ยังไง คือไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อนเลยเอ๊ะ นั่นคือ นี่ก็จบเพียงเท่านี้แหละจะไม่เล่นให้หมดเลย นี่ก็จบเพียงเท่านี้แหละ งั้นวันนี้ก็จบเท่านี้แล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า